สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวนี่ Pressure switch ติดกับ diaphragm seal นะครับ ตัวนี้เป็น Pressure switch Danfoss นะครับ โมเดล KP5 นะครับ สามารถอ่านค่าความดันได้ถึง 30 บาร์นะครับ ติดกับ Pressure gauge นะครับ เป็น Pressure gauge แบบ Back Type นะครับ Back Type นะครับออกหลังสแตนเลสสวยงามนะครับ ตัวนี้ความดันอยู่ที่ 40 บาร์นะฮะ นี่ครับติดกับ diaphragm seal นะครับ ตัวนี้เป็น diaphragm seal ตัวใหม่นะครับ โมเดล Compact นะครับ สามารถรับแรงดันได้ถึง 90 บาร์เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น Pressure switch ที่สามารถอ่านค่าความดันได้นะครับ เพิ่มความแม่นยำในการเซต Pressure นะครับ สามารถที่จะตัด Contact ได้อย่างแม่นยำนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ บริษัท PAKO Engineering ครับ สวัสดีครับ